วิชาสังคมศึกษาวันนี้ เรามาทำแบบทดสอบ 10 ข้อกันนะคะ เริ่มแรกให้นักเรียนกดเข้าไปที่ลิงก์ที่คุณครูส่งให้นะ เสร็จแล้วก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะคะ ให้นักเรียนใส่เลขที่ของตัวเอง ชื่อของนักเรียน พิมพ์แค่ชื่อก็ได้นะคะ ไม่ต้องใส่นามสกุล แล้วก็ชั้น เลือกห้องของตัวเอง ป2/1 ป2/2 ป2/3เรามาดูข้อที่ 1 พร้อมกันค่ะ ลูกที่ดีควรปฏิบัติตามข้อใด กไก่ เล่นกับน้อง ขอไข่ กลับบ้านเร็วๆ คอควาย ช่วยทำงานบ้าน ถัดมาค่ะ ข้อที่ 2 ข้อใดแสดงว่านักเรียนรักพ่อแม่ กไก่ ใช้เงินเท่าที่ท่านมอบให้ ขอไข่ ไม่เชื่อฟังเมื่อท่านตักเตือน คอควาย ช่วยเหลือดูแลเมื่อท่านเจ็บป่วย ข้อที่ 3 ค่ะ ถ้าต้องการให้ครอบครัวมีความสุข สมาชิกในครอบครัวต้องปฏิบัติอย่างไร กไก่ ทำตามใจตนเอง ขอไข่ โต้เถียงกันเสมอๆ คอควาย ทำหน้าที่ของตนให้ดี ให้นักเรียนเลือกตอบให้ถูกต้องนะคะ ข้อที่ 4 การปลูกต้นไม้ในชุมชนเป็นการมีส่วนร่วมในเรื่องใด กไก่ ความสามัคคี ขอไข่ รักษาสิ่งแวดล้อม คอควาย รักษาวัฒนธรรม ถัดมาค่ะ ข้อที่ 5 นะคะ การร่วมมือกับชุมชนเป็นหน้าที่ของใคร กไก่ ผู้ใหญ่บ้าน ขอไข่ กำนัน คอควาย สมาชิกทุกคนในชุมชน ถัดมานะคะ ข้อที่ 6 เมื่อนักเรียนอยู่ในโรงเรียน มีสิทธิ์ที่จะทำกิจกรรมต่างๆได้ ยกเว้นข้อใด กไก่ ใช้บริการห้องสมุด ขอไข่ เขียนชื่อลงบนโต๊ะเรียน คอควาย เล่นกีฬา ข้อที่ 7 ค่ะ ข้อใดคือผลที่เกิดขึ้นจากการยอมรับความคิด ความเชื่อของบุคคลอื่นที่แตกต่างกันกอไก่ เกิดความขัดแย้งกันในสังคม ขอไข่ สังคมเกิดความสงบสุข คอควาย สังคมวุ่นวาย ถัดมาค่ะ ข้อที่ 8 นะคะ เพราะเหตุใดเราจึงไม่มีสิทธิและเสรีภาพในทรัพย์สินของผู้อื่นกอไก่ ทรัพย์สินเป็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้ ขอไข่ ทรัพย์สินได้รับการคุ้มครองตามกฎหมาย คอควาย ทรัพย์สินเป็นสิ่งที่ดีและหายาก ข้อที่ 9 นะคะ การปฏิบัติตนอย่างไรเป็นการใช้สิทธิและเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นอย่างถูกต้องกอไก่ ต่อว่าเพื่อนที่สอบตก ขอไข่ นินทาเพื่อนในชั้นเรียน คอควาย ยกย่องชมเชยเพื่อนที่ทำความดี ต่อมาข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ 10 เมื่อเห็นคนกำลังขโมยทรัพย์สินของชุมชน นักเรียนควรปฏิบัติอย่างไรกอไก่ รีบไปแจ้งให้ผู้ใหญ่ทราบ ขอไข่ เข้าไปต่อว่าผู้ที่กำลังขโมย คอควาย ไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยว เสร็จแล้วกดส่งมาได้เลยค่ะ